สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับติชถอดก่อน ตัวนี้ครับจาก KORG นะครับ nanokey สอง นะครับ เป็น นึกออกไหมครับ มันเป็นคีย์บอร์ดนะครับ มันเป็นคีย์บอร์ด นะครับ อันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ช่วง โอ้ ห้าปีกว่าได้แล้วมั้งครับนะครับ อันนี้ KORG เนี่ยรุ่นนาโนเนี่ยเขาออกมา สามชุดนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ อีกอันนึงเป็น pad นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น controller นะครับ ผมมีสีขาวเนี่ยสามอันเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟมันดูด ไฟมันช็อตๆหน่อยนะครับ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้นะครับ หาไม่เจอนะครับ คงอยู่ในห้องนี้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหน น่าจะอยู่แถว แถวแถวนี้แหละ แถวแถวแถวนี้ครับ นะครับ พอดีผมช่วงนี้มาทำเพลงอยู่ก็เลยมาใช้นะครับผม ข้อดี เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีนะครับ ข้อดีคือกระทัดรัดนะครับ แล้วก็บางนะครับ ถือไปกับโน้ตบุ๊กได้ เดี๋ยวผมลองเอา MacBook Air นะครับ สมมติว่า MacBook Air เนี่ยดูดิ นะครับ กระทัดรัดมากนะครับ ถือไปไหนมาไหนได้นะครับ บางด้วยนะครับ อันนี้ข้อดีข้อแรกนะครับ ข้อที่สองก็คือ เอ่อเสียบ ยู เอส บี ใช้ได้เลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ใช้ได้เลย ไม่ต้องใส่ถ่านเลย พอเสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ พอเสียบปุ๊บไฟขึ้นนะครับ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบห้า คีย์นะครับ ตรงนี้มีมีอยู่ ยี่สิบห้า คีย์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะออก นี่ครับ นะครับ ลงมาก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ pitch bend pitch bend ไม่มี bend นะครับ pitch ก็คือ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็มี modulation นะครับ นะครับ แล้วก็มี sustain นะครับ มีอยู่ในนี้นะครับ สามารถที่จะอัดเข้าไปใน เอ่อ GarageBand หรือว่าเป็น เอ่อ ซอฟต์แวร์นะครับ ดาวได้หมดนะครับ ข้อเสีย ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือ มันไม่เหมือน ไม่เหมือนเปียโน <laughs> มันเหมือน มันเหมือนคีย์บอร์ด นะครับ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าทั้งหมดมันมี ยี่สิบห้า คีย์ใช่ไหม คีย์มันไม่พอนะครับ แล้วก็เล่นยากนะครับ คนที่เล่นเปียโนมาก่อนหรืออะไรก่อนเนี่ย มันจะ มันจะเล่นยากหน่อยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้สำหรับผมนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาเดี๋ยวผม ตอนนั้นผมไม่รู้ซื้อไปเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้น่าจะลดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ประมาณนะครับ หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผมน่าจะซื้อ ซื้อราคาเต็มมั้ง สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ตอนนี้ลดลงมาแล้วเหลือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผมไม่แน่ใจว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองค้นใน Google ดูนะครับ พิมพ์คำว่าราคา แล้วก็เขียนว่า KORG นะครับ nanokey สอง นะครับ ตอนนี้ผมใช้แบบใช้แหลกเลยครับ ตัวนี้นะครับ คือตอนนี้คือสำคัญมากสำหรับ <laughs> ชีวิตผมปัจจุบันนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมมาแนะนำนะครับ ตัว KORG nanokey สอง นะครับ เอาไว้ทำเพลงนะครับ เป็น เป็นคีย์บอร์ดนะครับโอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ช่วยติดตามหมูทดลองด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไซโยนารา
Get up! Get up! Get up! Get up!